ครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 31 นะครับ ก็สิเป็นวันยังเป็นเดือนเก่าอยู่บ่พี่น้องมกราอยู่บ่ เพราะว่าเดือนนั้นธันวาบ่ครับ31หรือเป็นมกราแล้ว แต้มก็งง <laughs> ครับ เอาหยังก็สร้างมันเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 66 ลาวพัฒนาออก 577 095 ครับเลขล่างก็ออก 70นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนป่าตาล นี่พี่น้อง เน้นตัวพิษเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดโอ้นี่วันศุกร์จะพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่ 29 ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเซียนป่าตาล บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 1 เน้นที่ 1 ตัวเน้นบ่มาพี่น้องมาเก้าเพีย จับคู่เขา 95 ตรงๆพี่น้องเตรียมเอาเซียนป่าตาลมาฟัน 15 <laughs> ครับ เอางวดนี้มือนี้พอเตรียมผ้ามาตามตัวอีกเนาะครับเนาะ กับเซียนป่าตาลนะครับขอให้ปังๆอีกนะครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 1 มค 2567เปลี่ยนพศใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เซียนป่าตาล ครับบนล่างวิ่งรูดนะครับ ก็เตรียมมือในโทรศัพท์กัน8กับ0นะครับ เน้นที่0ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเซียนป่าตาลจับคู่นะครับ18 80 85ครับโอ้ ฟันไม้แล้วพี่น้อง ฟันที่0 05เน้นๆนะครับ คือเก่าได้พี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นบ่ฟันให้ ก็เอานำนะครับเพราะว่าเลขบ่หลายหางนะครับเนาะ เซียนป่าตาล4หาง ก็มีเลข3ตัวนำพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวก็มี 1 8 0 1 8 5 8 0 8 0 5นะครับ ครับแถมเลข4ตัวน้ำพี่น้อง8 1 0 5 0 3 2 8ครับ เลข4ตัวครับ2หางพี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับวิ่งบนล่างนะครับพี่น้อง8กับ0เน้นที่0ฟันที่05เน้นๆนะครับ ครับจับคู่ก็มี18 80 85นะครับ เลข3ตัวก็180 185 805ครับเลข4ตัวก็8105 0328นะครับบ่าวแหลมนะครับหรือว่าเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับจากนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆอีกเด้องวดนี้เข้าตรงๆอีกเนาะครับเนาะ ครับ18 80 85ฟัน05ครับ4หางหนึ่งเอาเบิดเด้อครับเด้อเลข ส่วนมากมันจะมาตัวบ่ฟันนี่ล่ะ <laughs> ตัวบ่เน้น ครับเลขบ่หลายตัวเนาะของเบาเสียดปาตาน ครับ ไว้เข้าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ปีใหม่นี้พ่อแต้มขอ อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม